เมษา64ครับ
จะเตือนเลยนะครับว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะครับคนที่ประมาทมากเช่นยังกินเหล้ายังไปสังสรรค์ไปเที่ยวไปอะไรต่างๆการจับกลุ่มรวมกันเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้เกิดการระบาดอีกรอบหนึ่งแต่จะเป็นกลุ่มเล็กไม่มากนะ
เฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่มและควบคุมได้ไพ่สามใบจะเตือนนะครับว่าคนที่กินเที่ยวออกนอกบ้าน
ครับ
พวกอโคจรต่างๆยังเป็นเรื่องที่น่าห่วงเดือนพฤษภา
ครับ พฤษภาเดือนสุดท้ายครึ่งปีแรกของปี64
ไพ่สามใบดีหมดเลยนะฮะฉะนั้นเดือนพฤษภานะครับจะเป็นการนับหนึ่งใหม่ในเรื่องของการใช้ชีวิตโดยทั่วไปของภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจประชาชนทั่วไปจะเริ่มมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตกลับมานับหนึ่งใหม่
เอกชน
ดวงเมืองไทยจะเป็นยังไงหลังวันที่13
หลักนะ
เมษายน
คืออย่างนี้เอาถ้าเรื่องถ้าคุณกังวลเรื่องโควิดต้องบอกว่าพฤษภาเนี่ยพฤษภามิถุนาอาจจะเจอวัคซีนอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นกรกฎาเนี่ยอาจจะมีความผันผวนจากต่างประเทศอาจจะมีเรื่องของอึดอัดกับการรักษาต่างๆนานามันจะตีกันอะว่าใช่ไม่ใช่ถูกไม่ถูกอะไรก็ตาม
ครับ ครับ
พอสิงหากันยาเนี่ยการรักษาจะได้ผลมากและจะเริ่มจะนิ่งขึ้นและเชื่อว่าจะมีวัคซีนตัวหนึ่งที่โดดเด่นมากที่ทั่วโลกจ้องจับตา
อืม ครับ
นะครับว่ามันได้ผลเกือบ 100% ฉะนั้นสิงหากันยาเนี่ยตัวเชื้อระบาดของโรคโควิดเนี่ยมันจะเริ่มซาลงตุลาเป็นช่วงของการควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีแต่จะมีสะดุดอีกทีคือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาจจะมีเรื่องคอนฟ
ครับ
lict อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในเชิงของวิชาการในเรื่องของการรักษาโรคโควิดคือบัฟกันนะพูดง่ายๆของคุณไม่ดีของฉันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อะไร น่าเบื่อจังเลย มนุษย์ขี้เหม็น
แต่ไม่ส่งผลกับคนมากนะและช่วงพฤศจิกานี่ก็ต้องเตือนว่ามันอาจจะเกิดในเรื่องของสงครามอาจจะไม่ใช่เรื่องไม่สงครามไม่ฆ่าฟันกันนะนี่เป็นเรื่องของการแย่งชิงวัคซีนที่ติดขัด
อ่า
และทำให้เกิดการติดขัดในการไม่ได้วัคซีนทั่วโลกแต่ตั้งแต่ธันวาเป็นต้นไปทุกอย่างราบรื่นแล้วครับพอพ้นเดือนธันวาเสร็จแล้วเนี่ยโลกจะนับหนึ่งใหม่ธันวามกราเนี่ยทุกคนจะมั่นใจในเรื่องการเดินทางทั่วประเทศได้ทั่วโลกได้
ทั่วโลกครับ
จะเริ่มเดินทางและเริ่มมั่นใจขึ้นจากนั้นไปนะครับเมื่อก้าวเข้าสู่เดือนมกราเป็นต้นไปเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาสู่ภาวะเกือบปกตินับหนึ่งใหม่
ครับ ครับ
ในทุกๆเรื่องเลยเศรษฐกิจการเมืองการเงินอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นในปี
ครับ
2565